ถามแทนลูกใช่ไหม
ค่ะ
ของลูกคลอดเองหรือผ่าคลอด
คลอดเองค่ะ
คลอดเองกี่วันแล้ว
น่าจะ3 วันนี้ค่ะ
3วันนี้
ตั้งแต่วันจันทร์ตั้งแต่
อ๋อโอเคก็คือถ้ากรณีคลอดเองอ่ะ7 วันหลังคลอดเนี่ยก็คือเริ่มอยู่ไฟได้แล้ว
ค่ะ
ตอนเนี้ยแต่ละรพสตอะค่ะจะมีแพทย์แผนไทยทีเนี้ยก็คือต้องดูว่าเขาอะอยู่หมู่ไหนจะได้เช็คว่าอยู่ในเขตรับผิดชอบไหนแล้วรพสตนั้นอ่ะมีแพทย์แผนไทยไหมมีให้บริการแพทย์แผนไทยไหมจะได้สามารถไปใช้บริการไปนัดอาหารล่วงหน้าเพราะว่ากรณีของการอยู่ไฟอะค่ะมันจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์อะไรก็ไปดูว่าที่นั้นอะเขาทำอะไรให้เราได้บ้างแต่โดยพื้นๆนะคะก็คือก็จะมีอบแล้วก็มีทำหม้อเกลือของที่เนี่ยเพิ่มมาก็คือจะมีนั่งทานทีนี้ก็ไปใช้บริการหลังคลอดให้เว้นก่อน7 วันต้องดูแผลเนาะแผลแห้งดีก่อนท้องแรกด้วยอยู่ตั้งแต่ท้องแรกมันก็จะดีกว่าเพราะว่าหนึ่งคือตอนช่วงที่ท้องอะค่ะฮอร์โมนมันมีการเปลี่ยนแปลงจะช่วยปรับพวกฮอร์โมนสองคือพวกน้ำคาวปลาที่ยังค้างอยู่การอยู่ไฟเนี่ยจะช่วยทำให้น้ำคาวปลาขับออกได้หมดได้ดีขึ้นช่วงที่ตั้งครรภ์นะคะฮอร์โมนบางตัวจะสูงกว่าปกติแล้วก็จะมีพวกฮอร์โมนที่แบบกลิ่นนะคะออกมาตามตัวการอยู่ไฟมันก็ช่วยลดพวกกลิ่นพวกนี้ได้ช่วยปรับฮอร์โมนให้สู่เป็นปกติ น้ำคาวปลาแล้วก็อย่างอบมันช่วยปรับฮอร์โมนอีกแล้วแหละทั้งตัวทำหม้อเกลือเนี่ยก็จะช่วยเหมือนลดตรงนี้ได้ด้วยนอกเหนือจากแค่ทำให้มดลูกเข้าอู่ไวขึ้นช่องท้องอะไรกระชับไวขึ้นช่วยขับน้ำส่วนเกินอะไรพวกนี้ออกได้ด้วย นั่งทานเนี่ยก็จะช่วยทำให้แผลฝีเย็บแห้งไวขึ้นช่วยทำให้กระชับก็ลองดูส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยไปทำกันก็คือไม่ได้มีคนแนะนำสองก็คือไม่ค่อยมีเวลาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้แล้วก็ไม่มีคนช่วยเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาล
อ๋อยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลนั่นแหละก็รอแล้วก็ของโรงพยาบาลก็มีหรือไม่ก็ติดต่อโรงพยาบาลเลยนะเขาก็ครบอยู่นะ ลองดูหรือไม่ก็ ถ้าแบบว่าไม่สะดวกจริงๆไม่มีคนช่วยเลี้ยงลูกทำเองที่บ้านเอาร่มอ่ะผูกกับตรงข้างๆหน้าต่างอะลักษณะกลางใช่ไหมแล้วก็เอาเป็นผ้าปูเตียงอ่ะมันไม่หนักไงมันก็จะกำลังดีอะค่ะแล้วก็คลุมเอาไม้หนีบตัวหนีบผ้าหนีบหนีบทำเป็นเหมือนอย่างเงี้ยเป็นกระโจมอ่ะแล้วก็ใช้เป็นหม้อหุงข้าวหรือว่าหม้อแดงอ่ะหม้อที่ต้มสุกี้อ่ะ อย่างนั้นก็ได้หรือหม้อหุงข้าวก็จะ safe หน่อย
ถ้าเป็นมุ้งกระโจมเนี่ยไม่ได้มั้งคะ
กระโจมสำเร็จรูปอะเหรอ
ค่ะ
คือเรามีใช่ไหม
<laughs> มี
อ๋อถ้ามีก็แค่นั้นแหละก็ใช้อันนั้นแหละ
มุ้งเป็นมุ้งอะ
เป็นมุ้งเป็นเหมือนปักกลดอะเหรอ
ค่ะ
ก็ได้แบบนั้นถ้ามีอย่างนั้นอยู่แล้วก็ดีเอาแล้วจริงๆเราก็ทำได้เองอยู่ทั้งนั้นอะไม่ต้องมาเสียตังค์สามารถทำได้เรื่อยๆไงเพราะว่าหนึ่งเรามีเวลาใช่ไหม